สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกสุคนเนาะทุกบกทุกบอล พี่น้องคนไทยของลาวพี่น้องเอ้ยเมืองนอกเมืองนา มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลำคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อนี้พ่อใหญ่ลำสิกินส้มพี่น้องเอ้ย เมนูหมกข้อตำซั่วหมกข้อพี่น้องเอ้ยหมูร่วมข้อ ข้อเก็บมาพี่น้องเอ้ยมีตัวใหญ่เขาเก็บมานี่ ผลไม้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อืม ผลไม้ธรรมชาติบ้านเฮาคือธรรมชาติบ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ยเกิดน้ำโคกน้ำป่าพี่น้องเอ้ย สิมาตำซั่วพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยเป็นได้พี่น้องเอ้ยมะข้อนี่ก็ บางปีก็บ่เป็นบางปีก็เป็นได้มะข้อนี่หากินยากก็ได้ผลไม้มะข้อบ้านเฮานี่ก็ อืม ก่อนอื่นก็ ขอขอขอบใจเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะที่ติดตามมาชมเบิดสุขคนพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่ให้กำลังใจตลอดมาพี่น้องเอ้ยอืม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อช่องน้อยๆของพ่อใหญ่ลำคนบ้านนอกพี่น้องเอ้ย เว้าหลายอย่างพี่น้องเอ้ยมาแกะกาบจุก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาแกะกาบไปกินตามซั่วพี่น้องเอ้ย แกะกาบมันออกอยู่ก่อน แกะกาบออกพี่น้องเอ้ย แกะเอาแต่ในมันเดี๋ยวก่อนพี่น้อง แกะเอาแต่ในมันออกเดี๋ยวเราจะไปตำซั่ว พี่น้องเอ้ย ข้อก็ส้มสมพี่น้องเอ้ย ว่าคือสิสมเด้อเบิ่งหน่วยอันนี้มาข้อลูกแพดพี่น้องเอ้ย เขามาข้อแพดเพราะว่ามันมีสองใน โอ้มีแต่มาข้อแพดพี่น้องเอ้ย มาข้อแพดลาย คือจะกินสมมาเฮิงเลยพี่น้องเอ้ยมาข้อเฮาก็สุกแหละ ลองตามส่วนลงเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้ห้องผลไม้ฤดูกาลพี่น้องเอ้ย สำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อสิไปเยี่ยมไปยามไปแวะไปเวียน ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยคิดฮอดคิดถึงหักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็ ไปแวะไปยามไปเยี่ยมพี่น้องเอ้ย สามวันสี่วันพี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมไปยาม อาหารบ้านนอกผลไม้บ้านเฮาบ่มีหยังพี่น้องเอ้ยผลไม้ฤดูกาลมะข้อ ฤดูนี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิป เพื่อนๆเขามีแต่เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ้านพ่อใหญ่ลำยังบ่เกิดเด้อจะไปอยู่สิได้เบิดปีนี้เฮ็ดบ่เกิดพี่น้อง แต่เก่านะหลายๆเฮ็ดนี่ปีนี้บ่มีเฮ็ดบ้านพ่อใหญ่ลำยามใดแล้วมันจังสิออก ตำซั่วๆจักบาทมึงดูพี่น้องเอ้ยหมกข้อนี่บ่ได้กินมาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ยหมกข้อนี่ก็ ตำแหลกๆพี่น้องเอ้ย ให้มันแหลกๆมุ่นๆ มุ่นคักเลยพี่น้องเอ้ยนะ เอาตำมันมุ่นๆ ตำมุ่นๆแล้วใส่ มะข้อลงไปพี่น้อง อืมโถ่ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยพี่น้อง ตามไปด้วย ผงนัวแป้งนัวพี่น้อง นัวใส่จักหน่อยมันนัวพี่น้องเอ้ย มักนัวก็ใส่หลายพี่น้องเอ้ย หมูมักนัวก็ใส่หน่อยลงไปจักหน่อย พี่น้อง น้ำตาลลงไปจักหน่อยพี่น้อง ตาลขาวพี่น้อง ใส่เป็นถุงไปเลยพี่น้อง สงสัยเมนูนี่สิขาดข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่วเบิดพี่น้องเอ้ย โอ้เผ็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพริกสองหน่วยหนึ่งก็ได้ บ่ค่อยกินเผ็ดปานใดพี่น้องนะ อือฮึ ตัวได้หลายพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไปสองคำเหือดังแตกออกเลย เผ็ดเว้ย กินตัวนี้เข้าไปจะว่าแก้เผ็ดบ่จ๊ะ ก็ แบบจิบน้ำเกลือก็ได้พี่น้องนะ ดูใส่สิบ่เบิดถ้วยเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ด เหือย่อยเลย แก้เผ็ดก่อนพี่น้องเลย บ่ข้อกับหมอบ ถึงไม่ได้พี่น้องนะ ใส่ตัวนี้ต่อพี่น้องนะ อืมตัวแซ่บดีพี่น้องเลยแซ่บอยู่เผ็ด เบิดเดียวหนึ่งพี่น้องเลย คอสุกคักพี่น้องเลย มันเลยผสม อือฮึ แก้เผ็ดก่อนพี่น้องเลย เขือดังย่อยเลยเผ็ดแห้ง ก็พี่น้องเอ้ยกิน ว่าสิเบิดถ้วยบ่เบิดพี่น้องเอ้ย แม่ก็ขอหัวใจน้ำเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะที่ตามมาชม ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงสำนี้เนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี